ค่ะโดยศูนย์รักษาความสงบนั้นได้แจ้งคดีการขัดขวางการเลือกตั้งมีความคืบหน้าค่ะขณะที่ผู้อำนวยการศูนย์รักษาความสงบยืนยันนะคะว่านายกรัฐมนตรีและพรรคเพื่อไทยนั้นไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับการทำหน้าที่แน่นอน ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงผู้อำนวยการศูนย์รักษาความสงบปฏิเสธถึงกระแสข่าวที่พรรคเพื่อไทยสั่งให้ทำการยุติการประกาศรายชื่อท่อน้ำเลี้ยงม็อบประชาธิปัตย์ออกไปก่อน ร้อยตำรวจเอกเฉลิมระบุว่าไม่เป็นความจริงพรรคเพื่อไทยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในกรณีดังกล่าวส่วนเหตุที่ยังไม่จับกุมนายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ต้องหาคดีกบฏเพราะไม่ต้องการให้เกิดความรุนแรงเกิดขึ้นโดยมองด้วยว่านายสุเทพได้รับการสนับสนุนจากพรรคประชาธิปัตย์และบุคคลอื่นอีกส่วนความคืบหน้าการเจรจาเปิดพื้นที่ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยหลังจากที่ครบกำหนดสี่วันซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาสรสได้มีการส่งชุดเจรจาลงพื้นที่จนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาแต่ก็ไม่สามารถหาข้อตกลงกันได้ระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกับผู้ชุมนุมจึงส่งผลให้ไม่สามารถเปิดพื้นที่ดังกล่าวได้ทั้งนี้เป็นอำนาจหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยในการรายงานความคืบหน้ามายังสรสเพื่อที่จะนำเข้าที่ประชุมพิจารณาต่อไป
เพราะนายกสั่งแล้วให้ผมตัดสินใจเองไม่มีหรอก ไม่มีเลยพรรคเพื่อไทยไม่มาเกี่ยวข้องมีบ่นบ่นหน่อยทำไมจับสุเทพช้า ไม่มีเลยนายกไม่เคยมาก้าวก่าย ไม่เคยมาเกี่ยวข้อง ไปห้ามยังไงอ่ะ ก็สมัยประชาธิปัตย์ มันยิงปืนตูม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  แต่งานเนี้ยต้องอ่านให้ขาด มันไม่ใช่สุเทพคนเดียว มันมีพรรคประชาธิปัตย์ ทั้งพรรคร่วมกับสุเทพ แล้วมันยังมีคนหนุนสุเทพ ถ้าไม่แน่จริงอ่ะ มันเป็นผู้ต้องหาทั้งนั้น ผมทำงานเป็นระบบ หลังเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย ก็ไม่อยากให้ถูกฟ้อง
อย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบพบว่ามีผู้ชุมนุมม็อบประชาธิปัตย์ที่มีการทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจบริเวณเวทีแจ้งวัฒนะและพื้นที่อื่นๆจนมีเจ้าหน้าที่ตำรวจบาดเจ็บแล้ว สี่สิบแปด รายส่วนกรณีการประกาศรวมพลของม็อบประชาธิปัตย์ในวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กุมภาพันธ์นี้ตนเองมองว่าเป็นเพียงการปลุกระดมมวลชนเหมือนเช่นที่ผ่านมาเชื่อว่าไม่มีจุดเด่นในการเคลื่อนไหวไปสู่ความรุนแรงแต่อย่างใดซึ่งล่าสุดเหลือผู้ชุมนุมเพียงเล็กน้อยเท่านั้น นายธาริต เพ็งดิษฐ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษคณะกรรมการศูนย์รักษาความสงบหรือสรส แถลงผลการประชุมสรสถึงความคืบหน้าของการดำเนินคดีเกี่ยวกับการขัดขวางการเลือกตั้งที่ผ่านมาแล้วจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คดีและเป็นคดีที่เกี่ยวกับการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กกต.จำนวน หนึ่งร้อยห้า คดีโดยมีหมายจับแล้ว สี่สิบสาม คน ส่วนการจัดการเลือกตั้งครั้งใหม่สรสได้แต่งตั้งพลตำรวจโทอารีอ่อนชิดผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นหัวหน้าคณะทำงานร่วมกับทหารและเจ้าหน้าที่ปกครองในแต่ละพื้นที่เพื่อให้การเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในเดือนเมษายนนี้เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อย โดยศรสได้รับแจ้งจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลถึงผลจากการกระทำของพระพุทธอิสระหรือนายสุวิทย์ทองประเสริฐแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ที่สั่งให้กาดเข้าทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจสองนายขณะปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชุมนุมบริเวณถนนแจ้งวัฒนะจนได้รับบาดเจ็บ ซึ่งขณะนี้รับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจและก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย รวมถึงยังมีเจ้าหน้าที่ที่ถูกผู้ชุมนุมม็อบประชาธิปัตย์ทำร้ายแล้ว ยี่สิบหก นาย ทั้งนี้พบว่าการชุมนุมที่บริเวณทำเนียบรัฐบาลของม็อบประชาธิปัตย์ได้มีได้ใช้เป็นที่หลบซ่อนของแกนนำที่ถูกออกหมายจับโดยมีการรักษาความปลอดภัยที่มีอาวุธปืนคุ้มกันอย่างแน่นหนา และจากการประเมินของหน่วยงานด้านความมั่นคงพบว่าล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมามียอดผู้ชุมนุมประมาณ สี่พัน คนซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่ลดลงอย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งนี้ศรสยืนยันว่าศรสไม่เคยประกาศรายชื่อท่อน้ำเลี้ยงของม็อบประชาธิปัตย์นอกจากแกนนำหรือผู้ต้องหาที่มีหมายจับตามพรกฉุกเฉินเท่านั้น ส่วนกรณีภาพที่ปรากที่ปรากฏเป็นคลิปวิดีโอการเข้าตรวจค้นบ้านพักของนายสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมอดีตผู้บริหารสำนักสำนักข่าวทีนิวส์ที่ไม่เหมาะสมนั้นศรสได้มีการตรวจสอบแล้วยืนยันว่าเป็นภาพตัดต่อที่แสดงให้เห็นถึงความไม่เหมาะสมในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติตามขั้นตอนของกฎหมาย ด้านพลตำรวจเอกศรีหนาถประยูรรัตน์เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการตรวจสอบท่อน้ำเลี้ยงของม็อบประชาธิปัตย์ระบุว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบรายชื่อท่อน้ำเลี้ยงม็อบประชาธิปัตย์ซึ่งขณะนี้มีจำนวน ห้าสิบแปด รายที่ตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับพรกฉุกเฉินเท่านั้น ส่วนกรณีที่มีรายชื่อบริษัทและบุคคลที่มีชื่อเสียงปรากฏตามสื่อต่างๆโดยระบุว่าเป็นกลุ่มท่อน้ำเลี้ยงของม็อบประชาธิปัตย์นั้นศรสยืนยันว่าไม่เคยมีการประกาศรายชื่อดังกล่าวแต่อย่างใด โดยล่าสุดมีรายชื่อท่อน้ำเลี้ยงที่ตกเป็นผู้ต้องหาเพิ่มเติมอีกสามรายรวมเป็นหกสิบเอ็ดรายชื่อซึ่งเป็นบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคลหรือบริษัทห้างร้าน